ผู้ซิมปัดกันไทย เป็นไง หอมกลิ่นข่าตะไคร้เนาะ ควร
ปลาแดกคือนัวแท้วะ
ควรบ่ย่องฝีมือเลยเนาะ โอ้ย นี่มักกินขาโอ่งคุณครู เด้ ผ่าน สด สดผักกันแน่ เมนูมื้อนี้ครับผม อ่อมกบใส่สมุนไพร สมุนไพรก็คือว่าใส่เครื่องแกงเยอะๆ ครับผม ใส่หอมแดง ใส่หยังครับผม แล้วก็ขาดบ่ได้ครับผม ก็คือผักชีลาวเฮา ใส่บักบวบนำน้อยพี่นะ สับเรียบร้อยครับผม กบสองตัวครับผม 80 บาท เย้ หอมหัวแดงครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม แล้วก็พริก พริกแห้ง พริกสด กระเทียม ข่า ตะไคร้ ตำลงไปครับ เย่ เบิ่งเครื่องแกงของเราครับผม นี่เขาเอิ้นว่าสมุนไพรครับผม สูตรไผสูตรมันครับ พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด โอ้ หอมหัวแดงตำใส่ครับผม แล้วก็ผักชีลาว ผักหอมครับผม แล้วก็ไว้ใส่อีกตอนปรุง หรือว่าตอนสิสุกครับผม ถ้าผักนี่นำพร้อม โอ้ย ปวดแล้ว โสภาครับ เอาเลยครับ ไหม้หม้อแล้วครับ เป็นหม้อไฟฟ้านะครับผม สูตรใครสูตรมันครับ แต่ของผมจะคั่วก่อนครับ คั่วให้มันมีกลิ่นหอม ให้มันมีกลิ่นหอม กลิ่นนี้ก่อนนะครับ ให้มันไหม้ก่อน ส่วนเครื่องนะผมคือ โอ้ย อบสมุนไพร เครื่องแกงให้หลาย เครื่องเทศเยอะๆ ครับ ล้างอย่างดีนะครับผม ล้างใส่น้ำเกลือครับผม ผมก็สับ อันนี้ผมจะคั่วให้มันสุกสักหน่อย ให้มันมีกลิ่นหอมสักหน่อยครับ ไม่มีกลิ่นคาวสักหน่อย แล้วก็บ่คาวหรอกว่า สูตรไผสูตรมันครับ สมุนไพรนี่เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับผม กลิ่นหอมหรือว่ามีกลิ่นกบแล้วครับผม ใส่เครื่องไปเลยครับผม ใส่เครื่องเทศ เครื่องแกง สมุนไพรครับผม เอิ้นว่าสมุนไพรครับ อันนี้คือว่าล้างโคกไปเลย น้ำเครื่องเทศเรานี่แหละ สวบลงไป คนให้มันเข้าก่อน เครื่องเทศทั้งหมดแล้วครับผม เครื่องเทศ เครื่องแกงคือที่เราตำครับ ครับ ใส่อีกรอบไปเลยครับ ข่าตะไคร้ครับผม ใบมะกรูดผมใส่ไปอีกรอบหนึ่งเลยครับ แล้วก็ใส่เครื่องเทศไปก่อนครับ ครับ ผมปรุงไปเลยครับผม ปรุงไปเลย ชูรสครับผม ชูรสหมดแล้วรู้สึกว่าจะไม่อร่อยครับผม ใส่น้ำปลาแดกนำจักหน่อย ขาดบ่ได้ครับ อีสานบ้านเฮา ว่ามันสิเข้ม ผมเป็นคนมักเข้ม แต่ก็สิบ่ใส่หลาย รสดีใส่จักหน่อย ผงปรุงรส น้ำปลาหยอดจักหน่อยเด้อ บัดนี้เด้อ มันสิเข้ม คนให้มันเข้ากันเด้อบัดนี้ครับ โอ้ย กลิ่นหอมครับ ส่ำนี้ก็หอมคักแล้ว อบสมุนไพร เติมน้ำอีกจักหน้อยครับบัดนี้รอเลยบัดนี้รอปิดฝาจวบ เตรียมผักไว้จะใส่ครับผมผักครับนี่ โสภาครับโอ้คือครับหอมมากครับใส่อันนี้ก่อนครับผมเปิดว่า อะไรนะบวบ นะครับ เปียๆจักหน่อยหอมๆหน่อยครับเดี๋ยวสิเติมน้ำจักหน่อยดอก ว้าว ใส่ไปแล้วเครื่องงอครับหมดไปแล้วก็ใส่อีกจักหน่อย เดี๋ยววันนี้รอให้น้ำบุกจักหน่อยเลยพอเลยครับบัดนี้ ปิดก่อนนะครับเด้อเปียแล้วบัดนี้โอ้ยหอมมากครับผม ใส่ผักชีลาวแล้วก็ผักหอมครับผมเดี๋ยวมันยุบเด้อครับเด้อมันว่าใส่หลายเด้อ เฮ้ยหอมกลิ่นผักชีลาวมั้งนะครับ สมุนไพรไหมครับ โสภาเด้ครับผมคุณครูก็สิแซ่บครับแก เดี๋ยวตักใส่ถุงไว้ให้น้องเก่งนำไหม นี่ครับไม่ได้กินสูตรนี้เอาไปใส่เด้อครับเด้อเอาไปเฮ็ดเอาแซ่บ <laughs> ฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองให้เด้อพุ่นน่ะจนกบเปียอยู่มึงน่ะ อุ้ยนะครับ เอาผมสิเอาเด้อผมซิมือตะบากันมัน หอมพวกข่าตะไคร้ขิงใบมะกรูดแล้วก็หอม โอ้ยสุดยอดครับ โอ้ยครับกินสมุนไพรหอมๆ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด บุ๊บ ผมเลยผักจักหน่อย ตอนขนาดมัน แล้วล่ะครับผมกับตุ้ยเล่เพราะว่าคุณครูไปตากล้องครับผมฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองเด้อครับยำเลย หอมดีครับผมแล้วก็แซ่บ แบบ หอน ข่าตะไคร้ตุ้ยเข้าไปเลย หอม หอมกบ อ่อมกบกันบ่ใส่เครื่องหลายๆมันสิบ่แซ่บแบบสิเหม็นคาวเหม็นกุย ตอนนี้ผมบอกคำเดียว ฮ้อนหลาย ลืมอย่างเดียวลืมใส่ลูกโดด กระดูกเปีย เปียเลยนะครับ ขาองเอาไว้คุณครู ขาองคุณครูมักกินขาอง ตัว ขาองก็บอกไว้ให้ เนี่ย หอม ข่าตะไคร้ ผักชีบ้านเฮา คำตาสูตรตะบาดเด้อบาด คำนี้ คำมักย่อง คำว่าโสภา ลืมใส่ลูกโดด เดี๋ยวสิใส่ตอน นี่หน่อย ตอนนี้ไว้ให้เมียกินได้เนี่ย เนี่ย ฮักเมีย ขอกินมันในเด้อขามัน ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์นะครับ แล้วก็แฟนเพจทิดหลอง แฟนเพจวันฉลองทิดหลอง แล้วก็แฟนเพจวันฉลอง PK แล้วก็แฟนเพจปลาร้าสับแซ่บเวอร์ ปลาร้าสับก็สามารถสั่งได้นะครับ 50 บาท 80 บาท หมูแดดเดียวเนื้อเดียวนะครับ จะส่งทั่วประเทศ แล้วก็ผู้สนับสนุนก็อยู่ข้างล่างเลยครับ แต่ละคนครับผมสนับสนุนหลาย เอาไว้ส่ำนะครับผม ให้คุณครูกินข้าวกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เย้ พี่ผู้ซิมปัดกันไทย เป็นไงครับ หอมกลิ่นข่าตะไคร้เนาะ ควร
ปลาแดกคือนัวแท้วะ
ควรบ่ถูกบ่ย่องฝีมือเลยเนาะ โอ้ย นี่มักกินขาองค์คุณครู เด้ ผ่าน สด สดผักกันแน่พุ่นนะ
ก็เต็มก็รู้เขาชอบกินกบ
มากินกบเลย คันว่าบ่แซ่บคือว่าบ่แซ่บ คันว่าแซ่บคือแซ่บหลายๆ คำนี้นะ คำนี้หัวใจจังหวัด
พอละ
พอแล้ววะ ผ่านปะ
ง่ายเล่นได้ ได้ชัวร์ต้องออโต้ R1 เย้